รายการประเภทนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าใบเล็กเก็บความทรงจำทุกๆวันเสาร์เวลา 8 นาฬิกาทางช่องนาว 26 กับผู้การณัฐวันศักดิ์สิริค่ะ โอ้ยอากาศร้อนมากๆเลยนะคะ ปิดเทอมหน้าร้อนนี้คุณพ่อคุณแม่หลายๆ คนก็พาลูกๆไปเที่ยวเกาะกันค่ะ วันนี้ผู้กันก็จะไปเป็นชาวเกาะค่ะ ว่าแต่ว่าเกาะอะไรนะ อยู่ใกล้กรุงเทพมากๆเลย แถมนั่งเรือไปแป๊บเดียวเอง ค่าเรือก็ถูกๆ เชื่อไหมคะว่าคนละ 2 บาทเอง งงกันเลยเลยสิคะ วันนี้นะคะพี่ทีมงานแอบบอกมาว่า นอกจากผู้กันจะได้ไปเป็นชาวเกาะแล้วผู้กันยังได้ไปปั่นจักรยานกับครอบครัวน้องพีด้วยค่ะ วันนี้ผู้กันจะไปร่วมเก็บเกี่ยวความน่ารักกุ๊กกิ๊กของหนุ่มน้อยกับคุณแม่เอกันค่ะ ว่าแต่นัดกันไว้แถวนี้อยู่ไหนกันล่ะคะเนี่ย ไม่น่าจะหลงนะคะ เพราะมาง่ายมากๆเลยค่ะ
สำหรับครอบครัวนี้เป็นหนุ่มน้อยวัย 10 ขวบ ชื่อน้องพีเด็กชายณภัทรพุ่มเจริญ นักว่ายน้ำของโรงเรียน ไปแข่งที่ไหนกวาดเหรียญกลับมาบ้านได้ทุกแมตช์เลยแหละครับ ไม่เชื่อลองดูผลงานเขาสิครับ นอกจากกีฬาว่ายน้ำแล้ว น้องพียังเป็นหนึ่งในเด็กจำนวน 16 คน ที่ร่วมปั่นจักรยานในโครงการเด็ก100 โล ที่สามารถปั่นจักรยานได้ 100 กิโลเมตรใน 1 วัน เพื่อแสดงให้ผู้ใหญ่หลาย ๆ คนนั้น อึ้งทึ่งกันเป็นแถว เพราะทำไม่ได้ แต่ว่าเด็กๆ แก๊งนี้เขาทำได้ครับ ส่วนคุณแม่เอ๋คุณแม่ผู้รักการเดินทาง เป็นช่างภาพและนักออกแบบกราฟิก คงไม่ต้องบอกนะครับ ว่าเรื่องราวในกระเป๋าเดินทางของน้องพีและแม่เอ๋ได้บันทึกอะไรไว้มากมายขนาดไหน
ได้รู้จักครอบครัวน้องพีกันไปแล้วนะคะ วันนี้พวกกันจะต้องนั่งเรือข้ามแม่น้ำไปเที่ยวเกาะกันค่ะ พูดถึงเกาะแล้วไปขอความรู้จากพี่แบงค์ในช่วงพลิกแพ็คเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋ากันดีกว่าค่ะ
ช่วงพลิกแพลกเคล็ดไม่ลับฉบับกระเป๋า
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมหลายคนอาจรู้ว่าเมืองนนทบุรีเนี่ยก็มีเกาะอย่างเช่นเกาะเกร็ด แต่น้องๆหลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าเกาะหมายถึงอะไร วันนี้พี่แบงค์มีคำตอบมาให้ครับ คำว่าเกาะก็คือแผ่นดินที่มีน้ำล้อมรอบครับ เกาะเนี่ยมีอยู่หลายประเภท ไม่ว่าจะเป็นเกาะริมทวีป เกาะแม่น้ำเกาะภูเขาไฟ หรือเกาะที่มนุษย์สร้างขึ้นที่เรียกว่าเกาะเทียมเนี่ยก็ถือว่าเป็นเกาะเช่นเดียวกันครับ แต่ว่าเกาะเกร็ดของเราเนี่ยจะมีประวัติหรือที่มาอย่างไร เดี๋ยวเราไปดูกันครับ เกาะเกร็ดแห่งนี้เกิดขึ้นจากการขุดคลองลัดแม่น้ำเจ้าพระยาตรงส่วนที่เป็นแหลม ในสมัยสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวท้ายสระแห่งกรุงศรีอยุธยาเมื่อปีพุทธศักราช 2265 เรียกว่าคลองลัดเกร็ดน้อย ต่อมากระแสน้ำเปลี่ยนทิศทางไหลแรงขึ้น เกิดการเซาะตลิ่งทำให้คลองขยาย แผ่นดินตรงแหลมจึงกลายเป็นเกาะ ชื่อเดิมเรียกว่าเกาะศาลากุล ต่อมาเมื่อตั้งอำเภอปากเกร็ดขึ้น เกาะศาลากุลจึงมีฐานะเป็นตำบล เรียกว่าตำบลเกาะเกร็ด เกาะนี้จึงได้ชื่อว่าเกาะเกร็ดตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ การเดินทางโดยรถยนต์นะครับ มาที่5แยกปากเกร็ด ตรงไปตามถนนแจ้งวัฒนะ ทางไปเทศบาลปากเกร็ด จาก5แยกประมาณ 20 เมตร ก่อนถึงโรงหนังเมเจอร์ฮอลลีวูด เลี้ยวซ้ายเข้าถนนภูมิเวศ ระยะทางประมาณ 2 กิโลเมตร ถึงวัดสนามเหนือ สามารถจอดรถทิ้งไว้ได้ที่วัด และนั่งเรือข้ามฟากไปยังเกาะเกร็ด ไปขึ้นที่วัดปรมัยยิกาวาส หรือไปที่วัดกลางเกร็ด นั่งเรือข้ามฟากไปขึ้นที่เกาะเกร็ดที่วัดป่าฝ้าย เรือข้ามฟากจะเปิดบริการตั้งแต่ตอนตี 5ถึง 3 ทุ่มครึ่ง ค่าโดยสารคนละ 2 บาท
ขอบคุณนะคะพี่แบงค์ผู้กันก็คิดถึงเกาะในหนังสือการ์ตูนที่มีเกาะแล้วก็มีต้นมะพร้าวหนึ่งต้นใช่แล้ว และจะกินอะไรล่ะทีนี้ยิ่งชอบกินอยู่ด้วยค่ะ <laughs> ว่าแต่นี่ยังมากันไม่ถึงอีกเหรอคะเนี่ยใกล้เวลานัดแล้วนะคะ อยู่ไหนนะ อ้าว อยู่ฝั่งนู้นเองค่ะ ดูสิคะนัดกันริมน้ำแต่ว่าอยู่กันคนละฝั่งงั้นเราเดี๋ยวรีบนั่งเรือไปหาเลยค่ะไปกันเลยว้าว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผู้กันก็เห็นว่านัดกันที่ริมน้ำผู้กันก็ไปรออยู่ฝั่งนู้น
อ้าว
แล้วนี่เดี๋ยวเราแนะนำตัวกันอีกทีกันดีกว่าค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะเมย์นะคะ
สวัสดีครับพีครับ
โอเคน้องพีคะผู้กันตื่นเต้นมากเลยน้องพีตื่นเต้นไหมคะเคยมายัง
ตื่นเต้นครับ
แล้วเคยมาเที่ยวที่นี่ยังคะ
ยังเลยครับ พี่เพิ่งไปเกาะหมากจังหวัดตราดมาครับ นั่งรถไกลมากเลยครับ
อืม
ไม่เหมือนที่นี่นะเม
อืม
นั่งรถแป๊บเดียวนั่งเรือก็แป๊บเดียวเองครับ
โอ้ใกล้มากเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ค่ะ
ยิ่งพูดอย่างนี้ผู้การก็อยากเที่ยวแล้วค่ะไปกันเลยไหมคะ
ไปค่ะ
ไปค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
เย้
ช่วงหน้าแม่เอ๋จะพาน้องพีกับน้องผู้กันไปทำอะไร แล้วจะเดินทางไปยังไงนะ อดใจรอสักครู่ครับ